อ่า เราได้สุ่มใช่ไหมคิม
ทำไม
เราได้สุ่มกล่องคำทำนาย แล้วก็ในนี้จะมีโมเดลอยู่ เราได้สุ่มโมเดลแห่งโชคชะตา แล้วก็คำทำนายแห่งโชคชะตา พ่อไม่กล้าอ่านเลยเนี่ย ว่ามันคืออะไร เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหวยออก พ่ออยากถูกหวย แต่รู้สึกว่า
แต่ไม่ถูกอะ
หวยออกหกห้า
อย่าพูดเลข มันจะเคลื่อน <laughs> เอาคิมอ่านให้พ่อฟังคำทำนายของพ่อที่ได้มาคือ
คุณ
มีดวงได้ไปเจอเพื่อนของล
ดวงได้ไปเจอเพื่อนูสอนลูก
ก
เพื่อ โอ้ย มันมันมันส่งอะไรเนี่ย เอาไหม
อ
เอาอีกอันหนึ่ง
ืม โอเค
จับสองอัน อันนี้พ่อได้โมเดลอะไร เพื่อนของลูกนี่พ่อได้เจออะไรคำทำนายข้างในนี้ว่าเป็นโมเดลอะไร
ปิกาจู
ปิกาจู โอ้ยปัญญาอ่อนจริงเลยเอาอีกอันหนึง
เออ